อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูอร่อยๆ ทำตามกันได้ง่ายๆ นั่นก็คือเมนูคัพเค้กมะนาวนั่นเองค่ะ เนื้อเค้กแน่น ชุ่มฉ่ำ หอมกลิ่นมะนาว ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำส่วนของไอซิ่งมะนาว เริ่มจากใส่น้ำตาลไอซิ่งลงในภาชนะ ตามด้วยกะทิ ผงมะนาว และผิวมะนาว คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำคัพเค้กกันค่ะ นำภาชนะขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่เนยลงผัดจนมีสีเข้มขึ้น เทใส่ภาชนะที่รองด้วยน้ำเย็น พักไว้ ใส่แป้งเค้กตราริบบิ้น แป้งชนิดนี้เป็นแป้งเค้กคุณภาพสูง และมีโปรตีนที่สมดุล ทำให้ได้ขนมเค้กที่ฟูเบา เนื้อละเอียดไม่ยุบตัว ใส่ผงฟู มะพร้าวป่นอบแห้ง น้ำตาลทราย และอัลมอนด์ป่น คนผสมให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่ ตามด้วยผิวมะนาวขูด และน้ำมะนาว คนจนส่วนผสมเข้ากัน ตามด้วยส่วนผสมของเนยที่เตรียมไว้ เคล้าเบาๆให้เข้ากันอีกครั้ง นำเข้าแช่เย็น 1-2 ชั่วโมง บีบส่วนผสมลงในพิมพ์ที่ทาเนย โรยน้ำตาลทรายแดง นำเข้าอบ อบไฟ 175 องศาเซลเซียส ประมาณ 18-20 นาที หรือจนกระทั่งสุก พักไว้ให้เย็นลง ราดด้วยไอซิ่งมะนาว ตกแต่งมะนาวหั่นแว่นแห้งและดอกไม้น้ำตาล พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูคัพเค้กมะนาว คุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย ไม่ว่าจะทำกินเองที่บ้าน หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริม เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยแหละค่ะ